สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับ MAILY BAN BAN อีกแล้วค่ะมื้อนี้พาเอาอาหารมาให้ไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งไก่เฮา กินแล้วนะคะ สลอนสแลนอยู่แถวๆได้เห็นบ่คะนี่ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเห็นหน้าสลอนนี่หยังอยู่นี่ฮะ เอ๊ะเห็นกระป๋องแดงๆนี่บ่ได้เลยค่ะพี่น้องคิดแต่ว่าเฮาเอาอาหารมาให้เขา เนื้อย่างมันเหลือค่ะแล้วก็พวกบวดอีหยังอยู่ในนี่มันเหลือหลายเนาะค่ะเนาะเอาก็เอามาให้ไก่ เอาไปทิ้งมันก็เหม็นค่ะพี่น้องค่ะเอามาให้ไก่เรากินดีกว่า มามามา มามามา <laughs> เร็วหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน แครก ไปกันเลย ไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ากินแล้วนะคะทาอาหาร เดี๋ยวเราก็เทลงไปหม้องนี้แล้วค่ะ มามามากุ๊ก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  แต่ละตัวเขาจะมี character ส่วนตัวของเขาเลยค่ะพี่น้องแต่ละตัวนี่นิสัยบ่คือกันเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งอะชอบญาติอีกตัวหนึ่งก็ จั่งใดก็ได้แบบใดก็ได้บ่ยาก อีกตัวหนึ่งนี่ก็ คอยลัก ตั้งแต่อาหารเขา อีกตัวหนึ่งก็แล่นปรึ๊ดไปปรึ๊ดมา แต่อยากว่าค่ะไก่ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ไก่กันบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้จักหน่วยเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปเก็บไข่ไก่กัน ดอกไม้อยู่หน้าบ้านไก่กันค่ะเอ้ยดอกไม้อยู่หน้าบ้านไก่ค่ะพี่น้อง ดูซิวันนี้ได้กี่ฟองเอ่ย ปกติเขาสิออกให้หกฟองนะ มื้อนี้คือออกน้อยแท้พุ้นน่ะ ไข่ไก่เฮาปกติเขาสิออกให้หกฟอง มื้อวานนี่กับมื้อนี้ได้ห้าฟอง เกิดอะไรขึ้นกับไก่ของเรา แต่ว่าเขาก็บ่ได้ไข่ให้ซุมื้อเนาะค่ะเนาะ เขาก็บ่ได้ไข่ให้เฮาซุมื้อนะ มันสิมีไก่ไข่ทุกมื้อน่ะอยู่สามโตค่ะพี่น้อง เขาไข่ให้ทุกมื้อ แต่ว่าพวกนี้สิอายุสั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไก่พวกอื่นนี่สิไข่บ้างบ่ไข่บ้างซี้ค่ะ แต่ว่าเขาอายุยืนค่ะพี่น้อง นี่ไก่พวกสีส้มๆนี่ค่ะ เขาไข่ให้ทุกมื้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่สีส้มนี่สามโตไข่ทุกมื้อ แต่ว่าซุมสีขาว สีดำ สีอื่นนะคะ เขาไข่ให้เนี่ยบ่ทุกมื้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาอายุยืนค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าฟันนี่แต่อยากหัวอยากหัวค่ะพี่น้อง นี่ โตนี่แต่อยากหัวอยากหัว งอนเขาสิเป็นวงกลมไหมคะพี่น้องคะ ใส่ละ เขาขี้ลักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตลกตลก ลักเอาของคนนั้น ลักเอาของคนนี้เด้อค่ะพี่น้อง ชอบแย่งอะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เกียไก่ เก็บไข่ไก่มาแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว ตากไว้ แล้วเฮาก็สิไปปลูกถั่ว ปลูกถั่วเสร็จเฮาก็มาทอดเนื้อพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเอาถั่วไปลงไปปลูกกันเนาะค่ะเนาะ ในแปลงผัก ค่ะ ถั่วกัน เบิ่งดอกไม้ อยากให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้ ดอกทิวลิปบาน ตอนเขาบาน สายแล้วบาน บอกไว้นะคะ ว่าจะถ่ายตอนดอกไม้บานนะคะเนาะ บริเวณรอบสวนเฮา นี่ค่ะสิเอาเขาไปลงแปลงตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สิเอาเขาไปลง นะ ลงในข้างมันนี่แหละค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ลงไป ผักสลัดน้อย เมื่อวานนี่ลงผักสลัดน้อยไปหน่วยนึงค่ะพี่น้องนี่ แต่ละมื้อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปเรื่อยๆรอกะ แต่ว่ายังเอาออกมาบ่ได้หมดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่า มันยังหนาวอยู่ค่ะมันร้อนแต่มื้อนี้มื้อเดียวแล้วบัดนี้มันก็สิกลายเป็นหนาวใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ถั่วกันปลูกถั่ว งามเนาะค่ะเนาะ มันก็มีสีสันนำดอกไม้นี่ล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะว่าบ่ ถ้าเราปลูกดอกไม้ไว้หลากหลายชนิดแม่นบ่คะมันก็เฮ็ดให้สวนเรางามขึ้นค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดพี่น้อง ผักเราอีพ่ออีแม่อิหยังสิงามขนาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ปุ้ยอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ พู้นบักถั่วเราเห็นบ่คะพี่น้องนี่ นี่อยู่หม้องนี้ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันพันกันจน มื้อนี้แฮงแต่พันคักค่ะพี่น้อง ป๊าดผักอะไรซะมางามเหลือเกิน เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันหวังว่าสิบ่ตายเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเอาออกไปข้างนอกมื้ออื่นตายซะเด้อล่ะค่ะ บ่ไหวเด้แบบจั่งซี้ เนาะ ผักเทิงๆก็งามจังเลยค่ะพี่น้องค่ะ อากาศมื้อนี้21องศาเนาะค่ะเนาะ21องศามันก็เลย ออกมาแบบจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ผักเฮาอะ กระเจียวเฮา นี่ล่ะค่ะ ไปปลูกบักถั่วกันค่ะเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ปลูกถั่วกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบักถั่วเฮาก็สิเอาออกไปปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ ปลูกที่ข้างนี่ล่ะค่ะ ข้างนี้ล่ะแปลงใหญ่ ไปค่ะไปปลูกถั่วกันค่ะ ไปค่ะไปปลูกถั่วกัน ค่ะพี่น้องบักถั่วเฮาก็ฮากเดินดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ ฮากหลายอยู่ค่ะเป็นตลอดอยู่ค่ะถ้ามันบ่หนาวเนาะค่ะเนาะถ้ามันบ่หนาวกลับคืนมาอีกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องฮากเขาเดินดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องปลูกแล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะบักถั่วเฮา ฝั่งนั้นก็ปลูกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินถั่วแล้วค่ะ พี่น้องปลูกถั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกับข้าวกินกันค่ะหิวข้าวแล้วค่ะพี่น้องเที่ยงแล้วค่ะ ซุปบักเขือ ใส่ปลากระป๋องค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะเนาะเฮามานั่งกินข้าวอยู่หลังบ้านค่ะได้บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศดีเฮาก็มานอนเล่นอยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดสวนสวยๆแล้วเฮาก็มานอนเบิ่งสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเตรียมปูให้มันเต็มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอาหารเฮาเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะทอดไข่ไก่อารมณ์ดี นี่กับลวกผักกะหล่ำเนาะค่ะเนาะนี่ แก้วบักเขียเฮาบุ้ยคุยแก้วบักเขียกับทอดหมูค่ะพี่น้องกับข้าวเหนียว อากาศมันเย็นเนาะค่ะเนาะอากาศลมมันก็มีคือเก่าแล้วค่ะถึงว่า มันร้อนก็ได้ลมมันก็มีมาข้าวมันเฮามันก็แข็งเนาะค่ะเนาะเลยได้ใส่กระติกไว้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ